สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ราศีตุลทุกๆท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว ซึ่ง คลิปนี้ EP นี้ก็ยังคงเป็น EP พิเศษอยู่นะครับ ก็เป็นการพยากรณ์ให้สำหรับดาวใหญ่ ที่กำลังจะยกย้ายเรือนในวันที่ 1 มีนาคมนี้เองนะครับ นั่นก็คือ เทพพระเสาร์ นะครับ ท่านก็เป็นถึง 1 ใน 3 ตรีเทพใหญ่ หรือว่าเป็น 1 ใน 3 ดวงดาวที่ค่อนข้างจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิต และก็สัมพันธ์กับการ พยากรณ์ค่อนข้างที่จะ สำคัญมาก และเทพพระเสาร์เองท่านก็ถือเป็นดาวดวงใหญ่นะโคจรช้า 2 ปีครึ่งถึงจะมีการยกย้ายเรือนใน 1 ครั้งหรือว่าย้าย 1 ราศี ดังนั้น การทำนายนี้จึงจะมีผลยาวๆในระยะถึง 2 ปีครึ่งต่อจากนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ แต่เอาละพอพูดถึงดาวเสาร์หลายคนก็เครียดหลายคนก็กลัวเพราะถือเป็นดาวแห่งปัญหา ดาวแห่งความล่าช้า ดังนั้นดวงชะตาใดก็ตามที่สัมพันธ์หรือว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ เทพพระเสาร์ดวงนี้ ชีวิตก็มักจะติดขัดเจออุปสรรคมีปัญหาเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตอยู่ตลอด จะหยิบจะจับหรือทำอะไรมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก บางคนก็ถูกเอารัดเอาเปรียบหรือแม้แต่ต้องยอมเสียเปรียบเพื่อที่จะให้ ความติดขัดหลายๆอย่างเนี่ย มันดำเนินต่อไปได้ นะครับ หรือแม้แต่จะทำอะไรก็ต้องรอนะมันก็มีความล่าช้าไม่ทันใจ ต้องอดทนต้องลำบากกว่าที่จะได้อะไรมาแต่ละอย่าง แต่ว่า หากเพียรพยายามแล้วนั้นนะครับหรือว่าหากผ่านบททดสอบของอุปสรรคปัญหาต่างๆได้แล้วนั้น รางวัลเองมันก็มักจะยิ่งใหญ่สมกับความเหนื่อยยากสมกับการรอคอยที่เทพพระเสาร์นั้นท่านจะคืนมาเป็นกำไรให้ นะครับโดยเฉพาะลาภที่มาจากความเพียรของตัวเองหรือว่าได้โชคในเรื่องของอสังหาในเรื่องของสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆซึ่งมันก็จะจำแนกแตกต่างกันออกไปในแต่ละลัคนาราศี ในส่วนของชาวตุลเองก็เช่นกันนะครับพระเสาร์นั้นท่านมาจากเรือนพันธุ นะครับก็มาจากเรื่องของสภาวะแวดล้อมความเป็นอยู่ ญาติพี่น้อง ทรัพย์สมบัติอสังหารถลาบ้านช่องรวมไปจนถึงที่ดินที่ทาง ก่อนหน้านี้เมื่อ2ปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่5ธันวาปี63เรื่อยมา พระเสาร์ท่านก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุก็ถือว่า ชีวิตนั้นมั่นคง เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพระเสาร์กับพระศุกร์ซึ่งเป็นดาววาสนาของเจ้าชะตานั้น ท่านก็มีความหมายในเชิงคู่ศัตรูเสี้ยนหนามนะครับก็อาจจะ ดูไม่ค่อยที่จะมีความสุขมากนักกับการดำเนินชีวิตในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่มันก็มีข้อแม้อยู่ว่า ถ้าทนได้ หรือถ้ามีความเพียรที่มากพอ ก็มีโอกาสที่จะได้กลายเป็นเศรษฐีได้แบบคาดไม่ถึงเช่นกัน นะครับ ลองมองย้อนกลับไปสังเกตดูนะครับ เมื่อ 2 ปีกว่าๆที่ผ่านมานั้น มันก็เป็นช่วงที่ต้องลำบากตรากตรำเหนื่อยยากจากการ ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว และนอกจากงานจะหนักแล้วปัญหาหยุมหยิมยุกยิกก็ค่อนข้างที่จะเยอะ จะหันไปหวังพึ่งพาอาศัยใครก็ค่อนข้างที่จะได้ยาก เพราะว่าดาวพฤหัสท่านก็ตกอริด้วย แถมหนำซ้ำยังมาเจออิทธิพล ของพระราหูที่เล็งลงมาและยังลัคนาจุดเกิดอีก โอ้ยนะครับ สายตามืดมัวมองคนไม่ออก เห็นผิดเป็นถูก ไปให้ใจไปช่วยเหลือกับคนผิด จนตัวเองนั้นต้องเดือดร้อนต้องลำบากตามมาในภายหลัง ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับคนอมทุกข์อ่ะ ชาวตุลน่ะมีปัญหาบางอย่างที่ วางไม่ได้ปรงไม่ลง โดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือว่าการเงินการทองรายได้และผลประโยชน์ต่างๆที่หาเข้ามาได้นั่นแหละ หลายคนมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า พ่อแม่ญาติพี่น้องภายในบ้านในครัวเรือนเราญาติๆเนี่ย หรือแม้แต่เพื่อนบ้านเองก็ตามนะ ทำดีไม่ค่อยขึ้นหรอกครับ มันเหมือนกับจุดไฟแล้วโยนลงน้ำ บางอย่างเราทำดีแต่คนอื่นเขากลับมองว่าประสงค์ร้าย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จ้องจับผิด เนี่ยมันมีปัญหายุ่มยิ้มเหล่านี้แหละครับ เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าทนได้หลายคนก็จะมีเงินมีทองมีข้าวของโภคสมบัติ มีรถมีบ้านมีฐานะที่มั่นคงสมบูรณ์อยู่พอตัวนะ ในช่วง 2 ปีครึ่งที่ผ่านมา ในส่วนของการเงินเองก็เช่นกัน ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามีเข้ามาดีแหละ จากความลำบากและตรากตรำของตัวเองที่ต้องทำงานหนัก แต่ว่า สังเกตไหมเงินมันหายไปไหนหมด เอาละหลายคนก็เอาไปลงไว้กับเรื่องของทรัพย์สินต่างๆที่ตัวเองมีอันนี้ก็ดีไปนะครับ แต่ส่วนมากก็มักจะเสียไปกับคนอื่นแบบง่ายๆ โดยเฉพาะกับคนในครอบครัวกับเรื่องของรายจ่ายต่างๆ หรือแม้แต่กับคนรอบตัวคนรู้จักเองก็ตามแต่ เพราะว่าชาวตุลนั้นปฏิเสธคนไม่เป็น ทำดีก็เหมือนกับปิดทองหลังพระนั่นแหละครับ ให้ไปก็ไม่เคยที่จะมีอะไรดีๆได้กลับคืนมาหรอก หรือต่อให้ได้คืนมาก็ต้องทวงแล้วทวงอีก มันใช่เรื่องของเราไหมล่ะ เราช่วยเหลือเขาแต่เราต้องลำบากเอง เอาละ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ พระเสาร์เนี่ยท่านจะยกย้ายเรือน ออกจากเรือนพันธุแล้วเขาไปอยู่ในเรือนปุตตะ ปัญหาหลายๆอย่างที่เผชิญมาจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะ และก็จะ เห็นได้ชัดเจนเลยว่า คือเรื่องของรายได้แล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นราบรื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยถ้าเทียบกับ ช่วงที่ผ่านๆมานะครับเอาอย่างนี้นะ และการงานเองก็จะดีขึ้นด้วยจะได้พบช่องทางหรือว่าลู่ทางใหม่ๆในการ สร้างรายได้เกิดรายรับให้กับตัวเองโดยเฉพาะงานอะไรก็ตามที่มัน เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผู้คนเยอะๆกับแวดวงสังคมกว้างๆอาจจะเป็นงานทางไกลหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กเองก็ตามแต่ตลอดรวมไปจนถึงการค้าการขายในเรื่องของของเก่าของมือสองหรือเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนก็แล้วแต่ ล้วนแล้วจะมีโชคมีโอกาสเข้ามาได้ดีทั้งสิ้น โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานอิสระหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเป็นของตัวเองนะครับธุรกิจก็จะเติบโตมีโอกาสที่จะได้ต่อยอด นะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาออกไปเพิ่มโอกาสให้มันเกิดรายรับได้มากกว่าเดิมขึ้นไปอีก นะครับก็เอาเป็นว่าช่องทางต่างๆในการ หารายได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากขึ้น เนี่ยถ้าขยันขยันเข้าหน่อยนะผมมองว่าหลายคนเนี่ย สามารถที่จะปกหนี้ปิดสินไปได้เลยนะชาวตุลนะ หรือแม้แต่จะมีเงินเก็บมีสินทรัพย์ เป็นของตัวเองเพิ่มเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป หลายคนเนี่ยจะมีบ้านหลังที่2หรือว่า ได้ต่อเติมขยับขยายจากของเดิมที่มีอยู่ให้มันดีขึ้นให้มันมีราคาขึ้น หรือมันก็อาจจะหมายความว่าชาวตุลอาจจะเป็นช่วงจังหวะในของการเดินทาง ที่ค่อนข้างจะไกลอาจจะต้องค้างคืนค้างแรมหรือว่าอยู่กันนานเลย นะครับหรือว่ามีที่พัก2แห่งขึ้นไป ตลอดรวมไปจนถึงเรื่องของรถลาหลายคนก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนหรือว่าได้ซื้อรถคันใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็นว่าชีวิตเนี่ยจะมุ่งอยู่กับเรื่องของอนาคตของตัวเองแล้วก็ความสำเร็จของตัวเองนั้นมากขึ้นโอกาสก็จะมีมากขึ้นด้วยการเงินและรายได้จะมีเข้ามามากขึ้นต่อให้เกิดรายจ่ายยังไงยังไงก็ตามแต่ผมก็มองว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาหรอกเพราะว่ารายรับเองก็สามารถที่จะหาเข้ามาได้คล่องอยู่ตลอดนะครับหยิบจับอะไรมันก็พอที่จะเกิดรายรับรายได้ได้อยู่นะไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายใดๆแต่อย่างไรก็ตามผมก็ บอกไปแล้วแหละว่าพระเสาร์นั้นท่านเป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูกับดาววาสนาซึ่งก็อาจจะส่งผลให้เกิดความ วิตกกังวลอยู่บ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาก็อย่าได้ตกอกตกใจไปนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันจะเลวร้ายไปมากกว่าที่เป็นอยู่แต่กลับกันถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านๆมาผมมองว่ามันดีขึ้นด้วยซ้ำไป แต่มันก็เป็นชะตากรรมของชาวตุลนั่นแหละคือ มีก็ทุกข์ไม่มีก็ทุกข์อ่ะเป็นคนกังวลอมทุกข์ยังไงก็ไม่รู้ ถึงแม้พระเสาร์เนี่ย ท่านจะขยับอยู่ในมุมที่ค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้กับเจ้าชะตาได้มากขึ้น แต่ว่าพระราหูเองท่านก็ยังเล็งให้โทษอยู่ และวิถีรอบวงโคจรก็ยังคงเป็นอริต่อดวงชะตานะ แต่ดาวที่อาจจะหวังพึ่งพิงพึ่งพาได้จริงๆ กลับเป็นพฤหัส ที่กำลังจะยกย้ายในวันที่ 19 เมษาจะถึงนี้ คือผมกำลังจะบอกว่าหลังวันที่ 1 มีนาไปจนถึง 18 เมษาเนี่ยจะคิดจะทำอะไรริเริ่มอะไร ไตร่ตรองให้มากๆ เรื่องของบุตรเรื่องของบริวารลูกน้องลูกจ้าง อย่าได้ประมาท นะครับ หยิบจับอะไรหรือทำอะไรก็ต้องเซฟตัวเองเป็นหลักเลยช่วงนี้ แม้แต่มีข่าวอะไรเข้ามาก็ต้องฟังหูไว้หูอย่าได้เชื่อจนหมดใจเด็ดขาด ต่อให้เกิดความขัดแย้ง ก็ต้องนิ่งเข้าไว้ก่อน อย่าพึ่งปะทะอย่าพยายาม ที่จะรุกคืบหน้าให้รักษาแนวเดิมเอาไว้ ผมไม่ได้บอกว่าให้ถอยนะ แต่หลังจากวันที่ 19 เมษายนเป็นต้นไปจนถึงประมาณ 16 ตุลาโอกาสถึงจะเริ่มมีเข้ามา โชคชะตาจะถูกปรับให้ดีขึ้นในระดับหนึ่ง ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้น สามารถที่จะ ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ดี ถึงแม้ศัตรูนั้นยังคงมีอยู่แต่ก็จะทำอะไรกับเจ้าชะตาไม่ได้มากเหมือนช่วงที่ผ่านๆมา ยิ่งเลยไปตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมไปแล้วจนถึงเมษาปีหน้านะ นี่คือจังหวะที่ต้องรีบ นี่คือจังหวะที่ต้องอดทนและต้องฝ่าฟันไปให้ได้ งานน่ะดีขึ้นแต่อุปสรรคเองก็มีเยอะไม่แพ้กัน ดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนที่ 7 ปัญญาจะนำพาให้ผ่านพ้นกับทุกๆปัญหาไปได้ ยิ่งลุยยิ่งได้ยิ่งปะทะก็ยิ่งจะชนะ เพราะว่าดาวพฤหัสกลับมาคุ้มครองชะตาอีกครั้งหนึ่งคำพูดของคุณจะมีค่าและมีน้ำหนักมากกว่าช่วงที่ผ่านๆมา เอาเป็นว่างานเงินจะมีโอกาสที่มากขึ้นนะ ถึงปัญหาอาจจะยังจุกจิกยุ้มยิ้มอยู่ แต่ว่าตัวช่วยตัวเลือกเองก็มีเยอะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไป แต่ไอ้ที่ผมห่วงก็คือเรื่องของความซุกซนเรื่องของใจเกเรซะมากกว่า เพราะว่าพระเสาร์เจ้าแห่งปัญหาเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะมันก็มีแนวโน้มเหลือเกินว่า รักทางเลือกจะนำปัญหามาให้ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้กรุบกิ๊บซุบซิบมีสัมพันธ์ที่อยู่นอกระบบ คือคนไหนที่ห้ามใจได้หรือว่ามีศีลมีธรรมก็ดีไปนะครับ สามารถที่จะตัดปัญหาในเรื่องนี้ออกไปได้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องระมัดระวังให้ดี เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเข้ามาโดยเฉพาะ ใครที่ซ่อนกุ๊กซ่อนกิ๊กเอาไว้ระวังเรื่องมันจะแดงขึ้นมานะครับ หรือว่านักรักนักเที่ยวทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ รักแต่สนุกแต่ไม่คิดที่จะผูกพันระวังจะท้อง หรือว่ามันมีปัญหามีพันธะขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจนะ อันนี้ก็ต้องเตือนกันเอาไว้เลยนะครับ แต่เอาละถ้าตัดปัญหาในเรื่องของ รักซ้อนออกไปนะเรามองในมุมของคนโสดดูบ้าง พระเสาร์ที่อยู่ในเรือนปุตตานั้นประกอบกับดาวพฤหัสที่เข้ามาเร็งชะตาเข้ามาคุ้มครองตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปคนโสดมีโอกาสจะเจอเนื้อคู่มากขึ้นนะครับอาจที่จะ ได้พบได้เจอจากการเดินทางหรือจากการไปพักผ่อนท่องเที่ยวไปผ่อนคลายอะไรก็ตามแต่โดยบังเอิญหรือแม้แต่มีผู้หลักผู้ใหญ่มีพ่อสื่อแม่ชักที่ เป็นสื่อนำเป็นผู้แนะนำเข้ามาให้และเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวดีพูดจาเป็นถึงแม้บางครั้งอาจจะพูดตรงจนเกินไปก็ตามแต่ที่สำคัญนะเขาคนนี้จะเข้ามาช่วยปรับสมดุลต่างๆให้ชีวิตคุณนั้นมันดีขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่มันมีความลงตัวมากกว่าที่เป็นอยู่ ส่วนคนที่มีคู่เองสัมพันธ์ก็จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับคู่ครองจะพามั่งพามีพาร่ำพารวยได้ขอแค่ตั้งอยู่บนความถูกต้องแล้วก็มีศีลมีธรรมต่อกันเป็นพอ นะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเองก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับคือ พยายามอย่าหน้าใหญ่ใจโตมากนักนะชาวตุลนะส่วนมากมันก็จะรั่วออกไปตามรูเหล่านี้แหละเพราะว่าเป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่ค่อยที่จะเป็นเนี่ยถ้ารู้จักเก็บถ้ารู้จักออมสักนิดหนึ่งมันมีโอกาสที่จะ รวยกลายเป็นเจ้าของอสังหาใหญ่หรือว่า มีทรัพย์สินใหม่ๆเข้ามาได้ง่ายๆกันเลยในช่วง 2-3 ปีต่อจากนี้นะครับและนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกอยากจะเล่าให้ชาวตุลฟังหลังจากที่ดาวใหญ่ท่านกำลังจะยกย้ายเรือนนะครับโดยรวมสภาพ หลายๆอย่างปรับตัวดีขึ้นนะกำลังใจเองก็มีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นเริ่มที่จะมองอะไรได้อย่างทะลุปุโป่งได้มากขึ้นเห็นผิดชอบชั่วดีได้ละนะมีปัญญาที่จะสามารถสร้างฐานะสร้างธุรกิจให้กับตัวเองฐานะความเป็นอยู่ยังถือว่ามั่นคงเพราะว่าดาวพันธุยังคงมีกำลังและนอกจากจะมั่นคงแล้วโอกาสที่จะพัฒนาเติบโตให้มากขึ้นกว่าเดิมก็มีมากขึ้นด้วยนะครับก็ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังขอให้มั่งขอให้มีขอให้เงินทองมีเข้ามาไม่ขาดสายนะครับมีรายได้มีรายรับไหลเข้ามาตลอดแล้วก็ขอให้ครอบครัวนั้นมีความสงบสุขร่มเย็นสามัคคีช่วยกันก่อช่วยกันสร้างให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก สวัสดีครับ